ต่อไปครับหมายเลขห้าสิบสี่ครับธณพลชูเจริญผลครับ เอช วาย บี อภิชาติฟาร์ม บายอู่ช่างวัด คันนี้ เร็วสุดเท่าไหร่วะแป๊บนึงดูก่อน
หกแปดมั้งหกเก้าป่ะหกเก้าคันนี้หกเก้าเขาทำลายสถิติเสียยูแจกจุดละล้านครับ
โอ้ย เอาว่าแจกไข่คนละฟองทางออกดีกว่า
ลูปี
<laughs>
มึงฟังก่อนสิ
อ๋อโอเค
นี่ไปหาดใหญ่กับผมมาด้วยไปสงขลาไปโชว์พี่น้องชาวสงขลากันมา
มา ดีมามา
พรุ่งนี้ท่านผู้ชมที่อยู่ในสนามต้องมาอีกหนึ่งวันนะครับ
ครับ
วันนี้ถ้าแก๊สกดได้ร้อยเขากดประมาณเจ็ดสิบแต่พรุ่งนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับทุกอย่าง
ครับ ใช่
เออ
คือวันสุดท้ายแล้วรันสุดท้ายไม่มีอะไรจะเสียครับเอาเวลากันให้ได้ครับในวันพรุ่งนี้นะ
ใช่นี่เดี๋ยวซียูเสร็จแล้วก็ไปกลับไปบิ๊กเมาน์เทนต่อเลย
<laughs> เออ
ต่อนิดนึง Best Turbo ยำมันคือสุดยอดนะเป็นนักแข่งที่สุดยอดอีกคน
บอกเขาใหญ่ทำสนามแดกก็จะได้ไปจัดในกลางงานเลย
เหรอ
เอองานคอนเสิร์ตเออ
บอกปาเต้ดิ เออ
เวทีคอนเสิร์ตสองฝั่งเลย
อ่าแล้วก็อยู่ในปาร์ตี้ว้าวว้าว
<laughs> เออเอาละครับ
เครียดครับ
นี่คือเจ้าของรถ
เขาอยากได้สถิติครับเขาบอกผมแล้วเขาอยากได้สถิติใหม่
ใช่ ใช่ครับ
หกจุดเก้าเอาเขาไม่อยู่ฮะ
อืม
เขาต้องการสถิติใหม่ครับ
มาเชียร์มาลุ้นกันครับไม่ดีเท่าไหร่ในการออกนะดูครับ
พอไหวอยู่พอไหวไม่ใช่ดีที่สุดแต่พอไหวเจ็ดสามแปดเก้าครับมาเป็นอันดับหนึ่งครับแหมตอนแรกนึกว่าเอาแล้วนึกว่าสเต็งระเบิดแล้ว
ครับ
ไม่นะ
โอ้โห
ไม่นะ
อะไรหลุด
ไม่นะไม่น่ามีอะไรอ่ะ
โอ้โหดูฮะ
คนดูคือใครอ่ะ